วันแรกที่เข้ามาอเมริกา ก็ได้มาอยู่บ้านปู่กับย่า นี่สิพาลูกไปกินอาหาร แล้วก็พามารอสนามบิน เตรียมตัวไปอเมริกา พอมาถึงอเมริกาแล้วก็นี่ล่ะ ชีวิตเรื่องราวของพี่กับลูกก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปอยู่อเมริกาก็ตั้งหลายปี มีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป ถามว่าดีบ่ก็ดีอย่างก็เสียอย่าง แต่เราก็ต้องทนน่ะพี่น้องเนาะ อากาศก็หนาว เก็บประสบการณ์ชีวิตเรื่องราวดีๆไว้เป็นความทรงจำ นี่แหละความทรงจำของพี่ที่ได้ไปอยู่เมืองนอกกับลูกสาว จนลูกสาวเรียนจบ นี่ก็กินเลี้ยงครั้งสุดท้ายที่ลูกสาวจะจบปริญญา นี่ก็ลูกรับวุฒิการศึกษา แล้วก็ได้เกียรตินิยม จบชั้นมัธยมปลาย แล้วก็ได้มาต่อเข้ามหาลัยที่ เอ แบค แล้วก็เรื่องราวก็มีแค่นี้แหละ แล้วพี่ก็ได้มีน้องหมาตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก